I am
ต้มเซตวันนี้จะมาสอนหาอานอตวอริโกตตรงนี้ อย่างแรกคือมันต้องการ Black Heart ต่อจากพวก Black Demon ส่วนดาบจอมมารอานอตวอริโกตได้จากในปราสาทในพีระมิดอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีเดมอนอันนี้น่าจะรู้กัน แล้วตอนนี้ของก็ครบเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราจะมาทำกันเลย Black Heart โป้ง แล้วก็ออฟ demon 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 นี่ไงเจอแล้วแล้วก็กดไปแล้วก็โห45 ล้านด้วย เอ้ยโยมันเขียนอะไรอ่านน้องมาแล้ว เรามารีวิวกันเลย ว้าวจากก่อนนั้นนี่ก็เห็นกันแล้ว skill Z โอ้จะเป็นการปาดขึ้นอุ้ยไกลอยู่โอเคต่อไป skill X โอ้จะเป็นการอันนี้ปาดขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาลองใหม่ซ้ายขวา แล้วพอข้างท้ายก็เป็นปาดนอนต่อไป skill C
心臓の鼓動だ。
ดังเกินดังเกินอุ้ยตุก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 เฮ้ยได้เรือ665 ล้าน skill ยังเหมือนเดิมอยู่ ต่อไปจะมาดู skill ตัว V กัน เอ๊ะใช้ไม่ได้วะ เฮ้เฮ้เฮ้ใช้ไม่ได้อะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีตัวก่อน ตัว V เหมือนเป็นการเปิดร่างด้วยปะเพราะเป็นการเสริมพลังว่าไงยังไง อ่ะอันนี้ <coughs> นอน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 ตัว V โอ้จะเป็นการเปิดออร่า เปิดออร่าจอมานี่ก็เปิดร่างนี่ก็เปิดร่าง รวมแล้ว skill โจมตีสองอัน แล้วก็ skill แปลงร่างสองอัน very good เจอกันครับ I am atomic ผิดผิดผิด skill C ไม่ใช่การ
心臓の鼓動だ。
ตายวะน้อง I'm so sorry <laughs> โอเคครับ แค่นี้